สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติ ช่องคชโหรานะครับ เดือนนี้ก็มิถุนายนแล้ว แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกัน ต่อไปเป็นราศีพฤษภนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ปีนี้ 2566 นี้นะครับ ด้านการเงิน ท่านระวังจะถูกยืมเงิน ถ้าท่านไม่ให้ยืม ท่านจะมีความไม่สงบสุข แต่ถ้าท่านให้ยืมไป ความสงบสุขก็มี แต่จะเกิดความทุกข์ใจกับท่านเยอะ ด้านการงานนะครับ เดือนนี้การงานของท่านมืด ตีบตัน หาทางออกไม่ค่อยได้ แต่จะมีผู้ช่วยเหลือท่านอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุน ทำให้ท่านผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีประสบผลสำเร็จ ด้านความรัก ท่านที่ยังไม่มีคนรัก ท่านจะพบว่าไม่มีใครรักตัวเราเท่าตัวเราแล้ว ส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้ว จะพบว่าคู่พูดอะไรต่อมีอะไรมันไม่เข้าหูเอาซะเลย มันจะชวนหาเรื่อง ทั้ง 12 ราศีในเดือนมิถุนายนนี้ จะมีความเป็นไปก็ตามที่ได้อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ จากนี้ไป โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก